ใส่ได้เป็นปี2-3
กด
จ้า
ปีก็บ่ ตาย 5 ปีก็ยังคือเก่า
จับแต่กันอายก็
สบายดีท่านผู้ชมแม่
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สบายดีพี่น้อง
เออ มื้อนี้อยู่ชายของพี่น้องพากันมา
มาเที่ยววะแม่
มาเที่ยวพี่น้อง มาเป็นคู่ไผคู่มันแม่ลูก
ออกจากตูบแม่นบ่มื้อนี้
แม่ย้ายออกจากตู้คือได้
ง่ายมอง
นายขี่พี่น้อง
ง่ายมอง
ต่อหัวต่อคอ
โดย โอ้ต่อ
ได้เวลาต่อหัวต่อคอก็เลยออก
เปลี่ยนบรรยากาศ
โดย
เปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนอากาศ อยู่แตะบอนเก่าแล้วก็บ่คักพี่น้องก็อยากมาหาตอกแข่งต่อขาต่อหัวต่อคอ
สบายดีส่องน้องดาว
สบายดีค่ะ
แล้วก็ส่องสาวเอื้อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทางนั้น
อืม
เมื่อไหร่บ่
ก็อยู่คนละที่แท้
เจ้าน้องควายนะ
แอบถ่ายน้ำกะมี่บ่
แอบถ่ายพี่น้อง
สองคู่กำลังมาแรงพี่น้องเอ้ย
โดย
อันยังบ่แรงซ้ำคู่นี้เด้อค่ะ
โดย
อีแม่เท่าไรก็แม่
69ค่ะ
69อันข้างๆอีแม่เด้
คุณ ข้างๆนี่18ค่ะ
18
18กับ69ค่ะ
ข่าวกันได้เซยบ่แม่
โดยเข้าได้
บ่มีค่า
เอาคักเขาแน่บ่แม่
บ่มีค่ะ บ่มีรุดบ่มีลื่นค่ะ
อ๋อบ่มีรุดอีกต่างหาก
โดย
อีเอื้อยมึงอย่าไปยอมแม่มึง FC ก็เชียร์อยู่ อย่าไปยอม
อยู่นำกันได้เสยพี่น้อง
อันนี้ก็บ่มีรุดคือกันเด้อค่ะ
น่าน นี่ โอ้ ขี่โหลดมากนะพี่น้องเอ้ย
รำคาญผู้ขับจน
จนได้จอดโหลด จนได้เบรกโหลดไว้
แม่เลย
มันเกินฮะเด้
มันเกินโพดบ่ พี่น้องเอ้ย
ก็ไม่ได้เกินนะนิดนึง
อันนี้ก็ข้าวใหม่ปลามัน
อืม
โดย
ส่วนนี้นะ 2-3 เดือนแล้ว
เขาเก่าปั๊ม
ก็ยัง หอมหวานกันอยู่
อันนี้พวกเขาเก่าหมูมันตัวนี้
ใครกันเนาะ
หวานคือเก่าเนาะแม่เนาะ
โดยหวานคือเก่าค่ะ
กระทามแม่ติ สัมภาษณ์แม่ดู
ถามแม่เฮ้ยถามนี่ก็ถามตัว อีแม่เป็นอะไรแม่เขาบ่าวน้อยสนิทก็ถามตัว
<laughs>
เออ
ตอนนี้กำลังอึ้งอยู่กำลังคิดอยู่ว่าฉันมา
อุ้ย
ทำอะไรที่นี่หั้นนะ
สิถามว่ากันได้คืนอยู่บ่
อ๋อ
<laughs>
เฮ้ยมานั่งตรงกลางไหม
มานั่งกลางฉันก็จะมองบนว่าฉันมาทำอะไรตรงนี้ ต้องให้ฉันไปนั่งอยู่บ่อนไอ้บอยนั่งแม่นบ่ เอาให้มันโสดแต่ฉันนี่แหละ
มาสัมผัสกัน
อีแม่เป็นอะไรช่วงนี้
ก็บ่ได้เป็นอะไรอุดมสมบูรณ์พออยู่พอกินอยู่
อุด จ้า
คุณแม่ก็ได้
พออยู่พอกินเลยอยู่เลยกินบ่แม่
อ
โดย
ืม
ก็บ่ได้ขาดได้คืนก็พออยู่พอกินความกินพอ
บ่ได้ผิดบ่ได้เลิกกันบ่มื้อหนึ่งเลิกกันจักเทื่อได้ยินข่าว
อันบ่อันเลิกก็บ่ได้ไปเลิกจังเล็กน้อยบ่พอครึ่งชั่วโมง
งอนงอนซื่อๆ
แม่เรื่องหยัง
งอนกันซื่อๆบ่
โอ
ก็
แม่นได้ว่า
้ย
บ่ได้เว้าขาดปาดเพียงดอกพี่น้อง
บ่ เลือกปกติเนาะ
โดยบ่
ลิ้นกับฟันบ่แม่ เออ
คน มีความหักก็ต้องมีอย่างนี้กันแน่เนาะโอ้ยสาว
เธอ
นี่แหละ
ดาว สาวดาวเบิ่งหน้า
เธอจะไปยอม เธอจะยอมเหรอ เขาใบปลามัน
อีเอ้ย มึงอย่าก้มหน้ายอมมึงเสิร์ชหน้าสู่แม่เลย
โดย
เสิร์ชหน้าสู่แม่
บีบกันบ่ไทยกานะ
แม่
เพิ่นเขาใหม่ปลามันก็ยังเขิน
แม่พระสู่ต้องสู่
อยู่หน้าเวทีมึงยัง
บ่เฮ้ย
อันนี้ยังใหม่เด
สู่แม่ได้
โดย
ยังใหม่อยู่ก็ยังเขินๆอายๆแน่เนาะ
้
เข้าไปประมาณ
แม่กะไว้ป่าบ้าน
อืม
อยู่สองคนก็ยังบ่ได้กล้าแสดงยังได้
เออ
บริการ
ยัง
โดย
เป็นยังอายอยู่ดาวอีสาน
เขินอยู่
แม่น
เกิน
ค่ะน้องดาวอีสานเด้คู่ที่สี่
อย่าให้มีที่สันนะ
มาเฮ้ยเฝ้าเอา
ไหน โดนแล้ว
อืม
อา
ฟ้าวอยู่
เฝ้าหา
ฉันอายสาวเอ้ยอ่
แต่จะได้มีคู่
จะได้มีกูจะไปน้ำกันเฮ้ย
ะดาว คู่ที่สี่คู่ไอ้บางกับซุปเปอร์นี่เด้
น้อยคู่ไผคู่มัน คู่ที่สี่ไปไหม
เออ
กินอย่างคู่ที่สามนะคู่ที่
อย่างเดียวคู่ที่สี่เนาะ
เจปานี่กับตากล้อง
สาม
เขาลี่อยู่หลังเวที
นี่อยู่หลังเวทีเบื้องหลัง
อยู่เบื้องหลังไอ้บางว่ะ
อืม
สู่แม่ซ้อนบ่ได้แม่ซ้อนกำลังหวานตอนนี้นะพี่น้อง
วันนี้เพิ่นก็คู่ไผคู่มันแล้วบัดนี้เนาะ
โดยออก
ปัน
แม่
จากบ้าน
กันนอนแล้วบ่ตูบก็เฮือนก็ได้
อัน ยังสู่อีแม่บ่ได้
แทบอยู่มันหักมี
เออ
ค่ะ
ปลาแห้งปลาห่างคือมี
ยังบ่แพ้อีแม่ เป็นหยัง
ไอ้บางนะ
แกมเบียร์
มันบริตากปลาเลยก็
มีอยู่
10 มื้อนี้เพิ่น
ปลาแห้ง
มันนี่ก็มีโอกาสพาอีแม่แล้วก็คู่แม่คู่ลูกมาเที่ยว
ฮะ แม่
โดยพี่น้องเอ้ย
มาเที่ยวหน้าสจิวพี่
มาเยี่ยมยาม
มัน
น้องเอ้ยมาเยี่ยมยามหน้าสจิว
หน้าเซาจิ๋ว
อยู่แคมป์ของพี่น้องชายของ
แม่นเลย จะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
แคม
เป็นเกียรติ
พี่น้องเอ้ย
คอ
อย่างยิ่ง
ดีใจ
เป็นเกลียดบ่
ดีใจ
เป็นเกียรติ
ดีใจแห้งได้มื้อนี้นะ
เป็น
โดย
หัวหน้าบอย
เกลียด
เธอก็ว่าแบบ
มานะ
เกลียดมากเลยค่ะ
เสียง เสียงเอฟเฟกต์เขาก็มี
เสียงเอฟเฟกต์ก็มี
ทางนั้นก็จักเสียงหยัง
เอฟเฟกต์กันละ
อยู่ไร่อยู่นา
เสียงหมูกับห้องสวดสวดพี่น้องเอ้ย
เสียงหมูฮ้องแตกสวด
เสียงก็มากล่อมใส่กัน
ใส่ความหมู
ๆคู่แม่คู่ลูกพี่น้องเอ
จักว่าบ่ อืม้อืม
ย
คู่แม่คู่ลูก
คู่ลูกมาบ่เท่าไหร่
ตอนอยู่ใน
อืม
แต่คู่แม่นี่สิ
ตูบแม่ โดย
อ๋อ
กำลังมาแรงนะแม่ซ้อนตอนนี้ก็พี่น้องอิสาเด้ขนาดเฮาอยู่
เพิ่นน่ะอืม
กันคู่มือเฮายังบ่เคยจับมือกันได้เฮานะ
อ่ะแม่น
น่ะ
ไอ้บอย
บ่
น่าน
เขินเด้
สาวจิ๋ว
เธอ
จ๊ะ
เอาบอกเที่ยวนะแต่ละ
รู้แล้ว
เออ
จับคู่กันใหม่
เดี๋ยวหลักมือไปดอก
เนาะ
อืม
อยู่
มันจืด
ต้องหวาน
นำกัน
มันจาง
กันใหม่มัน
จืดจางเบิด
มันจืดมัน
จืด
แล้วไอ้บอยเอ
จางเลยเด้คือว่าเด้
้ย
ต้องเบิ่งอีแม่เป็นตัวอย่าง
อืมมื้อนี้อีแม่เรา
อยู่นำกันซื่อ
แม่
อีแม่เราเติมความหวาน
หอมแม่
มือยัง
ตลอด
จืดบ่จางบ่
ๆบ่ได้จับ
หอมหัวแม่
บ่ได้
เออไปนี่
พู้
จับหยัง
ก็เริ่ม
เอ้
เลยพี่น้อง
ใหม่
ย
อิสาอีแม่เด้
นั่นแหละมันจะ
เห็นบ่
ไอ้บอยมองบน
เอาแม่ หอมใหม่
หอมๆอือ
ใช่เลย บักน้อยๆนั่นเด้
โอ้ย
นั่นแหละ
แม่เสียงหอมหรือเสียงหยังแม่
ดาว ดาวรีบเด้อสาวดาวรีบหาเด้อเดี๋ยวนี้เลยน้องดาว
เสียงหอมค่ะ เสียงไม่หอม
พี่ดอนอยู่ไส
พี่ดอนพี่ดอน มาเป็นครูให้สาวดาวแน่
เอิ้นหาเด้อ
พี่ดอนเอ
พี่ดอ้น
ย
บ่ไหวแล้ว
เอิ้นหาเด้อนิว
อิจฉานี่นะอิจฉาคนมีคู่
เฮ้ยฟ้าวหาเฮ้ย
<laughs>
อันบ่เปิดเผยหน้าจักเทื่อเฮ้ยเอ้ยอันผู้บ่าวก็ได้
ใช้พออันพออัน
ผู้บ่าวกะ
<coughs> บ่เปิดเผยตัวตนจักเทื่อ
อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าพี่ดอน
เอา ติดแต่มันเริ่มลูกยาก
บ่มีคู่มีคิงนำหมู่แล้วบัดนี้ยามบุญก็นั่งผู้เดียวแหละเนาะ
บ่เป็นหยังเด้อเฮ้ยเองก็สินั่งข้างๆเฮ้ย
ฤดูหนาวสิเขามาฮอดได้ดาว
เด้อ
เออเขาจะเซ็ต
ไผสิรีบๆก็พาวมาเด้อติ
สิฮอดยามเดือน 12 แล้ว
มาเด้อมาเด้อ
กลัวลมหนาวสิมาฮอดเลยมาเด้อพาสิ
แม่น
นั่น
มาเป็นคู่เป็นคิงกันเนาะ
ห่วยเดือนหน้าเดือนฮื้อนี่ก็หนาวแล้วนี่เนาะ
โดย เดี๋ยว
บ่อยากอดกั้นทนหนาวเลยเนาะ
น่ะ
เออ
เนาะแม่
บ่หาแนวกินบ่สิกินอยู่บ่ย่ากินแล้วมันบ่
แม่
โดย
เดินได้กะนางคือเก่าแม่เอ้ย
ตกรถเด้อซุมจ้า
จักหน่อยกัน
บ่ได้น้ำก็ต่าง
ยามเข้าถอเข้ามานได้นี่
ต่างนอนเดียว
เบียร์ผมมันหวานเนาะหวานก็หวาน
กินหมักลำไยกับเบียร์ไอ้บางหาแนวแกะมันก็ว่า
เอาถามเฮ้ยถามแม่ถามหยัง
มีหั่นแหละปลาแห้งปิ้งนะ
ท่านผู้ชม
ก็ถาม ถามหยังมาถามเลย
ถามหยังอีแม่
พ่อมาแม่
แม่ เอาเรื่อง18บวกเรื่องนู่นนี่นั่นก็ถามไปสิคะ
เรื่องนี้นั่น จักถ่าอีหยังก็บ่ได้เข้าพังหั้นนะ เบิ่งอยู่แต่บ่ได้เบิ่งคัก <laughs> อีแม่
โดย
คนบ้านบ่แม่บ้านเดียวกันบ่แม่
แม่นบ้านเดียวกัน
อ๋อต้องถามแบบนี้
อืม
คนบ้านเดียวกัน
คนบ้านเดียวกันค่ะ
อันกล้องกับโฟกัสให้แม่เด้ออย่ามาทางนี้หลาย
โฟกัส
เจ้าเอื้อยเด้เจ้าเอื้อยกับคนบ้านเดียวกัน
อีไรเมียเขามา
เจ้าเอื้อยกำลังสิปบ
<laughs> ดีๆนะเธอ
มาไกลปานนี้บ่กล้าตามมาดอก
ถามบ้านเดียวกันบ่
มาไกลปานนี้เนาะเอื้อยเขานำบ่ทันดอก
คนถามบ้านเดียวกันบ่
คนละบ้านเฮ้ย
คนลำบาก
คนละบ้าน
คนละบ้าน
อยู่แคมอันอยู่แคมของเลยพี่น้องอันนี้ก็บ่ได้ไกลไม่ได้ย่างลงนี่ก็
บ้านใกล้กันเฮ้ย
งงๆอยู่ว่าพ่อค้าขายบักลำไยคือบ่เมือ
ฮอดของแล้ว มื้อนั้นน่ะบ่
อืม แปลกอยู่บ่
แปลกๆ
อืม
เมื่อได้ห้องขานี่
อีแม่ซ้อนน่ะห่างกันจักปีแม่
โอ้บัดเมื่อก็ไปนั่งอยู่ในเฮือนหั้นเด้
ห่างกันจักปีกับอันแฟนน่ะ
อยู่ในห้านหั้นเด้มื้อนั้น
69กับ18
ลื่นกันจักปีแม่
50 ปี 51ปี
ห่างกันจักปี ลื่นกันหลาย
ป๊า ด
อีแม่และกับผัวน่ะ
เติบ
จักรอบ
ห่างกันอะลี
อีแม่เกิดมา50ปีผัว
โดย
ห่างจังได้เกิดอีแม่ซ้อน
จังได้เกิด
อื
น่ะเกิด50 ปี
ม
เฮาก็หาเก็น
พี่น้อง
โดย
มื้อแรกนี่แหละเดี๋ยวนี้
แฟนเพิ่นจังเกิดนะโอ้ยพี่
แม่น
เฮา
และ
น้องเอ้ยบุญ
ละว่า
ล่าสุดเนี่ยอีแม่น่ะท้องนี่ได้ 2 เดือน
โอ้ ยบุญวาสนาลีได้มาพ้อกันนี่เนาะ
ผัวจังมาเป็นห่วงลูกอยู่ในท้อง
คันบ่มีบุญวาสนาต่อกันก็บ่ได้พ้อกันได้พี่น้องเอ้ย
ผัวนี่จะว่าดีใจแต่ว่า
ผัวจังดีใจอยากได้ลูกมายิง
ใหญ่ทำได้เลยแม่
มีหยังก็จะให้เมียกินบำรุงครรภ์
โอ้ย
สิขายประกันภัยบอกว่าเขาประกันภัยไว้เด้อ
ประกันแล้ว
<laughs>
คนขายประกันก็มี
แต่ได้ตัวแทนประกันภัย
ตัวแทนประกันภัยมันจะขายอย่างเดียวเดียวนี่นะ
ย่านเกิดลูกยาก
ยันเกิดลูกยากซื้อประกันไว้ซะก่อนเด้อแม่
ผัว ว่าพระเจ้าข้อได้สิอย่างเงี้ยเขาพากูนี่
แม่นความเนาะแม่
โอ้ย
โดยเขาเหมือนเขาชวนรับไปในสวรรค์นะมิตรพาโดย
ผ่าคลอดเนาะ แม่น
เขาบอกออกซ้ำซ่องคอดเดือนมิตรพา
แม่นเกิดยาก
อะไรได้
เออ
แน่นหนึ่งกับแม่นผ่าโลดเฮาบ่ได้
ไปในสวรรค์มันเป็น
อี
ทนเจ็บ
แบบเป็น
แม่เตรียมตัวแล้วบ่
โดยครบรอบเลย
บ่ได้ทนเจ็บทนปวด
<laughs> เตรียมตัวแล้วอีแม่เตรียมพร้อม
บ่ได้มันจะมันเป็นหยังเนาะคนของมื้อนี้ไปในสวรรค์น่ะมีแต่คนพาได้ออก
แม่นแม่น
โอ้ยลูกตกได้ลูก
คลอดลูก
มีแต่ผ่าเพราะว่าอัน
เออ แม่ไปเห็น
บ่ค่อยทนเจ็บปานใดเด้คนคุมื้อสมัยนกมื้อนี้
7-8 คน9คนนำพาเบิด
แม่นมีแต่ผ่าคลอดบางเทื่อท้องก็
บำรุงหลาย
บำรุงเด็กเนาะ
ใหญ่ลูกโตใหญ่เด้
อีแม่ก็สิคลอดเอง
แม่แล้วก็สิผ่าเราอะ
โดย
อีแม่สิคลอดตามธรรมชาติแล้วพ่อแม่
คลอดอยู่อัน
<laughs>
YouTube
FC พยายามบอกให้แท่งลูกแท่งลูกนะกับบ่ยอมแท่ง
โดยเป็นห่วงลูกสิแท้งนี่เนาะ
เนาะแม่นแหละลูกทั้งคนไผสิไปแท้ง
เออ
เพื่อสิได้ลูกคนหนึ่งเนาะแม่
แม่น มันสิง่ายสิได้
โอ้ยแต่ละคืนบ่ได้อยู่
เออ
แม่น
ได้เศร้าได้อพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ลูก
หิวหิวนอนมาแต่ได้
หมอนั่น
เดือนแต่ได้ปีก็สิได้
เออ ผลิตลูกหั้นได้แม่อ
โดยื แต่ปัจจุบันแท้ง
ม
ถามดูเราได้คืนละเท่าใด
ออกมันก็บ่
บ่แล้วรถลูก
คืนละจักเทื่อแม่
อ้าว
ใส่
ถามผู้ทำโลดเด้อโทษ
เพื่อ
คืนละจักเทื่อบ่าวบ่ลัง
ลางเทื่อคุณแม่ก็นอนบ่เบื่อถามผู้ทำโลด
ป้า
อีแม่นอนบ่ได้ฮู้เมื่อว่าซั่น
แม่เฒ่าแห้งค่ะดิเมียเฒ่าเกิน
มันเพลียแห้งแม่ก็บ่ได้
เนี่ย นอน
แบบ
ลางเทื่อ
บ่ฮู้เมื่อเนาะแม่เนาะ
บ่เมื่อ
โดย
นอนบ่
อ
เออ
มีเหือบ่มีแห้งเด้เพิ่นเหือเพิ่นแห้งเด้
ืม
อีแม่นอนบ่ฮู้เมื่อพี่น้อง
ผัวผัดกำลังเนาะ
ผัวเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เรื่อง
ผัวบัดพืชได้บาดนี้ผัว
ผัวเฮ็ดหยังก็บ่ฮู้เรื่อง
อืม
แข็งแรง
4-5 เทื่อเนี่ย
สี่หาเถื่อ อื
เฮาละมื้อละเทื่อก็บ่ได้
ม
<laughs>
<laughs> ใจเดี๋ยวพอได้กล้า
อิสาเด้ เนาะพี่น้อง
แม่ซ้อนแล้วมึง
ยอมแพ้อีแม่สอนแล้ว
โดย
เธอก็ยอมบ่เธอ
ฉันก็ยอมค่ะฉันยอม
ยอมซะแล้ว
อ๋อเขาใหม่ประมาณก็ยังบ่ได้เท่าอีแม่แม่นบ่
ทำไมประมาณก็ยังบ่ได้ซ้ำเฮ้อเอ้ย
เอื้อยเพิ่น เอื้อยเพิ่นยังอายอยู
เพิ่นยัง่เขินอยู่
ยังเขินกันอยู่เด้พี่น้อง
ผัวใหม่เมียใหม่เฮ้ยเนาะ
แม่น
คือสิบ่เคินเลยแหละขนาดนี้
<laughs> น่าจะคันนะสิ
น่าจะคัน
ขนาดคิดไกล
น่าจะเป็นความคันมากกว่า
ขนาดคิดไกลนี่สิเขินอยู่เนาะ
อืม
คำมันผ่านเพื่อปฏิบัติ
เห็นบ่ สองผัวเมีย
มันคันแม่
100% บ่เขิน
นี่ตั้งตกกินผักหอมบัว
คัน
นะ
โอ้
แม่ว่า
ยบ่สนหยังเลย สองผัวเมียบัดกินแต่ผักบัวหอมบัว
กินกับกระเซียอยู่ได้กำลังใจหั้นนะ
<laughs>
ก็หัวอยู่
นั่นบ่
หัวนำ
อืม
บ่อยากจับภาพบ่อยากสัมภาษณ์บ่
หัวกับหัวนำบ่ได้เบิ่ง
เออเฮาก็ได้แต่อิจฉาแล้ว
สาวดาวก็อิสาแล้วคนบ่มีคู่
วาสนาเฮามันบ่มานเนาะ
เออ คนมีคู่ก็ตื่นกระจางกันแล้วพี่น้องเอ้ยบ่สู้อีแม่ซ้อนบ่ได้จักคน
วันนี้คนดังมาน่ะ
เออ อีแม่
อีแม่ซ้อนมา
ยอมแพ้อีแม่เลย
อามอนนะอีแม่บ่คะอามอนอีแม่บ่
พี่น้อง
อืม
แม่
เพิ่นมาเยี่ยมมายามมาซาวจิวเด้อพี่น้องอีแม่ซ้อนมื้อนี้
คนบ่มีคู่ก็อยู่ไปจั่งซั้นล่ะ
อยู่เปรียวอยู่ได้เลยบ่
เจ้าเอื้อย
โอ้กะบาป
บ่าวบอยพี่น้องเพิ่นมาเยี่ยม
แม่ อยู่ตามบ่มีคู่นี่แหละ
มายามมาซาวจิว
กะบาปเนาะ กะบาปเฮาเนาะ
ดีบ่ใช่กะเด้
มานั่งลุงมา
เด้ ลูกอย่าลูกตกหนอง
ห่วงนอน
อืม
มีแต่น้อง
ครับ
เห็นอยู่บ่
อ้อมข้าง
อืมผูกกับน้อง
เสียวๆมันหัวมัน
ตัว
อืม
เพ
นี้แหละเฮ็ด
ตัวเลิก
หัวเพแล้ว
ดีๆแหน่ เฮ็ดให้มันนั่น
เอาตะนางเล็กโลดมาอ้อม
อันนั้น
แต่บ่มีหยังอะ
ย่านได้ย่านเสือไปกิ้งผู้ลืมเมื่อย
บ่มีหยังถามเพิ่นล่ะ
อื
เนาะน้องพน้องเลย
ก็สิโอเคว่าถ้ายังบ่ได้เข้าได้เข้าเข็ม
กะหอมปากหอมคอพี่น้อง
จ้า
เบิดค่ะเบิ
คู่แม่คู่ลูก
ดขอสงสัยแหละพี่
โดย
ตะกี้นะลูกยังว่าโสด
น้อง ซะจิ้วกับอันเบิ่งเพิ่นตลอดเบิ่งในช่องอั
อืม เบิ่งอยู่
นบอบอยหั้นนะพี่น้อง
เฮาก็อวยพรให้เพื่อนสาวเฮาได้ผัวไวๆเด้อ
บัดนี้ได้เห็นตัวจริงแล้วพี่น้องแต่หนาน่าฮักได้คู่เพิ่นก็ได้เนาะเป็นตาแพงนะพี่น้องเอ้ย
จ้า ขอให้ตากล้องมันมานแหน่เด้
หวานๆพี่น้องโอเค
อพี่น้อง
ทั้งใหญ่ทั้งยาวเฮ้ยรวยร่ำร่ำรวย
แล้วพี่น้อง
สาธุ
มื้อนี้ถ้าเจอกับขอตัวไปสมัครไปก่อนเด้
เอ้ย
กูมาวางเข่าไว้บ่เนี่ย
อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยเด้อพี่น้องเด้อฝากเป็นกำลังใจให้
โอ้ยครูเฮามันถึงแล้ว
หลายเด้อที่ผู้ใด
ฝากเป็นกำลังใจให้
จ้
ติดตาม
คู่อันอีแม่
บ่มีผู้อินน้ำด
า
หน่อยเด้ออีแม่ซ้อนแล้วก็สาวเอื้อยหน่อยเด้อพี่น้องปองไป
อกครูเฮาเฒ่าแล้ว